สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์ที่ได้รับความนิยมและเล่นหากันนะครับ รุ่นอนุสรณ์ก็มีด้วยกันหลายรุ่นนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการดูจุดสังเกตของพิมพ์พระประธานใหญ่หรือพิมพ์ใหญ่แบบคร่าวๆให้ดูกันนะครับ เรามาดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับ องค์ซ้ายสุดของจอนะครับ องค์นี้ก็เป็น รุ่นร้อยปีจะสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ถัดมาองค์นี้ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งร้อยแปดปีจัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถัดมาก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดปีจัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ แล้วก็องค์นี้ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีจัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ จุดสังเกตหลักๆในการใช้แยกรุ่นของแต่ละรุ่นนะครับ สังเกตดูทุกองค์นะครับ จะมีจุดไข่ปลาครับ จุดไข่ปลาประมาณนี้ครับ รุ่นร้อยปีก็จะอยู่บริเวณ ฐานชั้นแรกสุดนะครับ ด้านขวามือของพระนะครับ บริเวณนี้ครับ องค์นี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วก็ถัดมาที่รุ่นหนึ่งร้อยแปดปีก็จะอยู่ บนซุ้มด้านล่างนะครับ หรือบางองค์อาจจะเยื้องเข้าไปด้านในนิดนึงนะครับ รุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปีก็จะอยู่บริเวณฐานชั้นที่หนึ่งกับฐานชั้นที่สองครับ อยู่ระหว่างกลาง รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ใต้ฐานชั้นที่หนึ่งด้านขวาของพระนะครับ บางองค์อาจจะเยื้องขึ้นมาข้างๆฐานตรงนี้นะครับ มาดูที่พิมพ์ทรงของพระกันบ้างนะครับ สังเกตดูรุ่นร้อยปีนะครับ พิมพ์ทรงจะไม่ค่อยเรียบร้อยสวยงามเท่าไหร่ครับ จะดูตื้น มวลสารก็จะหยาบๆนิดนึงนะครับ ขอบตัดก็จะ ไม่ค่อยเรียบร้อยสวยงามเท่าไหร่ครับ ด้วยกรรมวิธีในการทำพระสมัยก่อนนะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีเทคโนโลยีอะไรมากมายเหมือนสมัยนี้นะครับ แต่บางองค์ก็จะมีลึกมีตื้นแตกต่างกันไปนะครับ แต่จะไม่ลึกเท่าพวกรุ่นหลังๆรุ่นพวกนี้นะครับ ถัดมาที่รุ่นหนึ่งร้อยแปดปีนะครับ จะเห็นได้ว่าพิมพ์ทรงลึกชัดเจนครับ เส้นซุ้มเห็นชัดเจน พิมพ์ทรงอ่อนช้อย เส้นผ้าทิพย์ติดชัดเจนครับ ขอบตัดพระตัดได้สวยงามนะครับ รุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปีก็เช่นกันครับ พิมพ์ทรงก็จะสวยงาม มีความประณีต ลึกชัดเจน เส้นซุ้มขึ้นชัดเจนครับ เส้นผ้าทิพย์ก็ชัดเจน การตัดพระก็เรียบร้อยสวยงามดีครับ แล้วก็รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปี พิมพ์ทรงก็จะสวยงามนะครับ แต่จะไม่ลึกเท่ารุ่นหนึ่งร้อยแปดปีกับหนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับ สังเกตดูนะครับ จะดูตื้นกว่า แต่การตัดพระก็จะสวยงามเหมือนกันครับ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ รุ่นร้อยปีจะปั๊มตายางเป็นวงกลม มีลายกระหนกอยู่ด้านในแล้วก็มีระฆังอยู่ตรงกลางครับ หมึกที่ใช้ปั๊มส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ จะมีสีแดงบ้างแต่พบเจอได้น้อยมากครับ ถัดมาที่รุ่นร้อยแปดปี จะปั๊มตายางเป็นลายเซ็นคำว่าโตพรหมรังสีนะครับ ส่วนใหญ่หลักๆเลยก็จะเป็นสีน้ำเงินครับ บางองค์ก็จะออกเป็นสีน้ำเงินอมม่วงนะครับ แล้วก็จะมีสีเขียวสีแดง ซึ่งพบเจอได้น้อยมากๆครับ รุ่นร้อยสิบแปดปีก็จะปั๊มตายางเป็นรูประฆังนะครับ ปลายระฆังจะแหลมครับ หมึกสีน้ำเงินหรือน้ำเงินอมม่วงครับ แล้วก็รุ่นร้อยยี่สิบสองปีก็จะปั๊มตายางเป็นรูประฆังเหมือนกันนะครับ ระฆังจะใหญ่กว่ารุ่นร้อยสิบแปดปีนะครับ ด้านบนจะเป็นห่วงวงกลมครับ หมึกส่วนใหญ่ก็จะปั๊มสีน้ำเงินนะครับ หรือนานไปหมึกก็อาจจะเป็นสีน้ำเงินอมม่วง ออกสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็ยังมีหมึกสีเขียวด้วยนะครับ เรามาดูกล่องของแต่ละรุ่นกันบ้างนะครับ กล่องที่ผมนำมาให้ดูนี้ก็จะใช้ใส่สำหรับพิมพ์ใหญ่ หรือพิมพ์พระประธานใหญ่โดยเฉพาะนะครับ รุ่นร้อยปี กล่องก็จะเป็นสีเหลืองครับ กำมะหยี่เป็นสีเลือดหมู ร้อยแปดปีกล่องก็จะเป็นสีเหลืองออกส้มๆนิดนึงครับ กำมะหยี่จะเป็นสีแดงสดๆนะครับ แล้วก็ร้อยสิบแปดปีกล่องจะเป็นสีเหลือง กำมะหยี่จะเป็นสีเลือดหมูครับ คล้ายๆกับร้อยปีนะครับ แล้วก็ร้อยยี่สิบสองปีกล่องจะเป็นสีส้มครับ กำมะหยี่จะเป็นสีแดงออกส้มๆนิดนึงครับ ด้านหน้ากล่องก็จะมีตัวหนังสือบอกนะครับ ว่าเป็นรุ่นอะไร จัดสร้างวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร พศอะไร จะมีเหมือนกันทุกกล่องนะครับ การสังเกตการแยกรุ่นคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับ รุ่น สองร้อยสิบสี่ ปีชาตกาล เสาห้าปีสามหก เสาห้าปีสามเก้า ผมจะมาแนะนำในคลิปถัดไปให้ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ